สวัสดีคุณครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านครับ คลิปวิดีโอคลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอแนะนำระบบงานเกียรติบัตรครับ ซึ่งในระบบงานเกียรติบัตรก็จะมี อยู่ 2 ส่วนนะครับ ส่วนแรกเป็นส่วนของครู ผู้ฝึกสอนนะครับ และอีกส่วนหนึ่งก็เป็นส่วนของนักเรียน เราจะไปเริ่มกันที่ส่วนแรกนะครับ ในส่วนของครูผู้ฝึกสอนนะครับ เมื่อเราคลิกลิงก์มาที่หน้าหลักแล้วนะครับ ก็จะเห็นเมนูอยู่ 2 เมนูนี้นะครับ ครูผู้ฝึกสอนแล้วก็นักเรียนนะครับ เราไปเริ่มกันที่ครูผู้ฝึกสอนครับ เมื่อกดเข้ามาในส่วนของครูผู้ฝึกสอนแล้วนะครับ ก็ให้คุณครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านนะครับ เลือกไปในหมวดของ สาระที่เราต้องการจะกรอกข้อมูลลงไปนะครับ ของผมขออนุญาตเป็นส่วนของศิลปะนะครับ เมื่อกดเข้าไปแล้วนะครับ ก็พิมพ์ชื่อครับ พิมพ์กิจกรรม นะครับ ในส่วนของครูผู้ฝึกสอนก็จะมีอยู่ 2 หัวข้อด้วยกันนะครับ มีชื่อกับกิจกรรม ต่อไปก็จะเป็น เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ ไล่พิมพ์มาเรื่อยๆเนาะ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วก็ กลับมาในหน้าที่ ของครูผู้ฝึกสอนนะครับ ก็สามารถเข้าไปเลือกกลุ่มสาระอื่นได้อีกนะครับ หากต้องการที่จะกรอกข้อมูลต่อนะครับ หรือถ้าเสร็จจากครูผู้ฝึกสอนแล้วนะครับ ก็สามารถ กลับไปยังหน้าหลักนะครับ เพื่อทำในส่วนของนักเรียนได้นะครับ ตอนนี้ผมเข้ามาในส่วนของนักเรียนแล้วนะครับ ในส่วนของนักเรียนเนี่ยก็ จะมีเมนูคล้ายๆกันนะครับ ผมขออนุญาตไปที่ศิลปะเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าหัวข้อเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะครับ หัวข้อจะเพิ่มขึ้น จากเดิมที่มี 2 นะครับ ในส่วนของนักเรียนก็จะมี 4 หัวข้อด้วยกันนะครับ เราก็กรอกข้อมูลตามนี้เลยครับ พิมพ์ชื่อผมยกตัวอย่างนะครับ พิมพ์ชื่อ พิมพ์โรงเรียน พิมพ์ รางวัลที่ได้นะครับ แล้วก็พิมพ์กิจกรรมการแข่งขันนะครับ รางวัลที่ได้ก็จะพิมพ์แบบนี้นะครับ ได้รับรางวัลอะไรครับ ได้รางวัลเหรียญทองใช่ไหมครับ แล้วก็ กิจกรรมการแข่งขันนะครับ ก็จะเป็นการแข่งขันกิจกรรมวาดภาพระบายสีนะครับ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ข้อมูลต่างๆเหล่านี้เพื่อให้คุณครูเห็นภาพนะครับ ก็จะถูกนำไปประมวลผลเพื่อสร้างเกียรติบัตรออกมาเป็นแบบนี้ครับ ผมขออนุญาตขยายนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ มี ชื่อของนักเรียนนะครับ โรงเรียนเมื่อสักครู่นี้เนาะ แล้วก็รางวัลที่ได้รับก็ต้องพิมพ์ว่าได้รับรางวัลใช่ไหมครับ เหรียญทองเคาะ1ครั้งใช่ไหมครับ แล้วก็กิจกรรมการแข่งขันกิจกรรมวาดภาพระบายสีนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ที่เมื่อกรอกข้อมูลเสร็จแล้วข้อมูลก็จะถูกนำไปรวบรวม แล้วก็ประเมินออกมาเป็นเกียรติบัตรแบบนี้นะครับ เมื่อเสร็จแล้วก็ น่าจะครบถ้วนนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอในการ กรอกข้อมูลระบบงานเกียรติบัตรนะครับ ขอขอบพระคุณครูและบุคลากรการศึกษาทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ